เลขที่10อ่านแล้วนะคะว่านัตถิโลเกอนินทิโตเลขที่9ค่ะ เอาดีๆเดี๋ยวไม่ได้คะแนนนะเว้ย <laughs> อย่าหัวเราะเดี๋ยวถ้าอ่านนี้เอาบอกมา นัตถิโลเกอนินทิโตใช่ไหมคะเลขที่9ครูถือซะว่าครูให้1คะแนนกันแล้วกันนะคะถือว่าเป็นผู้กล้านะคะเลขที่10เอาไป2คะแนนค่ะ นะคะคำนี้นะคะลูกหนูอย่าไปอ่านเป็นสระเออนะคะลูกมันสระเอาเป็นสระรูปเดียวอะค่ะนะคะ A ก็ A O ก็ O แยกกันไปนะคะลูกคำนี้จะอ่านว่านัตถิโลเก นะคะแล้วก็แยกออ่างออกมาเป็นอะนินเพราะมีตัวสะกดนะคะทิโตนะคะนัตถิโลเกอะนินทิโตนี่คือคำอ่านที่ถูกต้องนะคะสำหรับความหมายเนาะความหมายของคำนี้ก็คือคนที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะคะนินทิก็คือนินทานั่นเองนะคะอันนี้เป็นวิธีการจำความหมายเนาะ ต่อมา ค่ะอะไรคะ เดี๋ยวให้ตอบได้อีกถ้าไม่มีคนตอบครูจะให้ตอบได้โอเคไหม ได้อันนี้ครูอ่านให้ฟังเลยนะคะอันนี้ไม่ให้ F เพราะว่ามันจะอ่านแตกต่างนิดนึงนะคะคำนี้จะอ่านว่าโก ทังคัตตวานะคะสุขังเสตินะคะที่อ่านเองเพราะว่าคนพอเราไปเห็นตัวสะกดเนี่ยก็จะอ่านว่าคัดเลยทันทีใช่ไหมแต่พอมันมาเป็นคัดวาน่ะมันรู้สึกว่าแบบแปลกๆนะคะก็เลยเติมอะให้มันจักนิดนึงนะคะมันก็จะพิเศษนิดนึงคำนี้จึงต้องอ่านว่าโกทังคัตตวานะคะถ้าเป็นคำที่แล้วอ่ะเป็นตัวสะกดแล้วเราจะไม่เอามาออกเสียงอะเนาะแต่อันนี้ออกนะคะโกทังคัตตวาสุขังเสติแปลว่าฆ่าความโกรธได้ย่อมเป็นสุขนะคะฆ่านี่ไงคอละคังฆ่าใช่ไหมคะโกรทังก็คือความโกรธนะคะอันนี้คือวิธีการจำนะคะ มาทีนี้จะให้ F ในช้อยต่อมานะคะจำไว้นะ กลมบนออกเสียงอังจุดล่างตัวสะกดนะคะไม่มีตัวสะกด ไม่มีสระออกเสียงอะไปเลยนะคะมา ใครจะ F คะ มีเลขที่เท่าไหร่คะ หนูเลขที่เท่าไหร่ลูกเลขที่เท่าไหร่ลูกบาริชัน38มีอีกไหม นับ1นับ2นับ3อ่ะไม่มีค่ะปาริชาติว่ามาลูก สันตัตถีปรมังธนังถูกนะคะ บวกไปเลยค่ะ2คะแนนนะคะ ลูก2คะแนนเอาไปคนเดียวนะคะ38บวก2คะแนนนะคะ อันนี้นะคะ พุทธศาสนสุภาษิตประโยคนี้หมายความว่า ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งนะคะ โอ้ยแมว อีโบนัส เสียงดังมากลูกแม่ อ่ะ ต่อมา ใครจะเอฟคะ36 36 31อะไรอีกอะไรอีก40มา ว่ามา เอา36ก่อนเลยมา อินาทานังทุกขังโลเก31ค่ะลูก3140แล้วลูก เอาเก่งมากนะคะ อ่านถูกนะคะ อ่านว่าอินาทานังนะคะ ทุกขังโลเกนะคะ บวก2ทุกคนไปเลยจ้า นะคะคำนี้นะคะ แปลว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกนะคะ นี่ไงทุกขังเป็นความทุกข์ใช่ไหมคะ